โยโยโย่สวัสดีครับ ผมนายเอ Naam Som Mood อันนี้ก็จะเป็น intro เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคลิปล่าสุดนะครับ เป็นพันวิวเลยพร้อมกับคน sub เพิ่มอีกสามสิบคนด้วย <laughs> อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงมากๆเลยนะครับ ที่คลิปล่าสุดของผมเนี่ย ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ อันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งจริงๆ คือแบบมันเอ่อล้นมากๆจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ก็ผมเปิดรับการติชมนะครับ ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอะไรที่ต้องแก้ก็บอกได้นะครับ อ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยคุณอะอยากได้ Super Credit แบบอะไรปะถ้าอยากได้แล้วก็รีบตามผมมา ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยบ้ามากอ่าแลกอะไรก็ได้เอาหุ่นยนต์หรือแมลงอ่าเอาแค่ระดับหนึ่งพออ่าฮะจากนั้นเข้าไป port ไวๆเลย แล้วก็เลือกลงที่ขอบ map ด้วยนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ทีหลัง
โอ้พี่ชีวิตรีบไปไหม มา เดี๋ยวผมอธิบายแบบช้าๆให้ โยโยโย่สวัสดีครับ ผมนายเอ Naam Som Mood จะมาอธิบายวิธีการฟาร์ม Super Credit ให้ฟัง ขั้นตอนแรกเนี่ย หาเพื่อนฟาร์มก่อน ถ้ายิ่งมีสี่คนยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีเพื่อนก็ เสียใจด้วย ผมเองก็ไม่มี แต่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมมีวิธีแก้ ผมมีลิงก์ Discord Community ของ Helldiver Thailand ผมจะใส่ไว้ในใต้เมนต์คุณสามารถไปหาคนฟาร์มในดิสนั้นได้ อืม ส่วนมากคนจะอยู่ตอนค่ำๆกัน โอเค พอได้คนแล้วเราก็เลือกดาวก่อน แมลงหรือหุ่นก็ได้ อันนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรขนาดนั้น ผมแนะนำว่าให้เลือกดาวที่มันโล่งๆ ไม่ควรเลือกด่านที่มันมีป่าไม้เยอะ หรือว่ามีภูเขาเยอะ มันจะทำให้ลำบากในการฟาร์มแบบมากๆ แล้ว เลือกด่านความยากระดับหนึ่ง จากนั้นให้ลงขอบ map เราฟาร์มเป็นรูปโดนัท เพราะภารกิจหลักในระดับหนึ่งเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ตรงกลางนั่นเอง อ่ะ แต่ของที่พาไปเนี่ย พาอะไรไปก็ได้ แต่ที่แนะนำเลยคือควรพา jetpack ไป loadout ที่แนะนำคือระเบิด Impact ที่เหลือก็อะไรก็ได้ ส่วน booster ที่จำเป็นเลยเนี่ยก็คือ booster Stamina ส่วนอีก สาม คนที่เหลือจะพาอะไรไปก็ได้ แล้วแต่ไม่เกี่ยง ในการฟาร์มเนี่ยควรแบ่งเป็นสองทีม ทีมละสองคน เพื่อในกรณีที่เจอบังเกอร์เนี่ยจะได้เปิดได้ แต่ในกรณีที่มากัน สาม คนก็แบ่งเป็นสองทีมเหมือนเดิมแหละ แต่ในเคสคนที่อยู่คนเดียวเจอบังเกอร์ ผมก็แนะนำให้ทำอย่างนี้ครับ
Two hundred meters. Reinforcing.
เห็นไหมครับ easy มาก เปิดเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งเขากลับไปด้วย Thank you you can go back now.
I've got this one.
และในกรณีสุดท้ายที่มากันสองคน อันนี้ผมก็แนะนำให้ไปด้วยกันนั่นแหละครับ อืม ไม่ต้องแยก อ๋อ ใช่ ที่เป็น trick เล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณเล็ง first person แล้วกดกระโดดเนี่ย คุณจะเห็นของที่อยู่ด้านในได้ด้วยนะ โอเค พูดถึงการจัดทีมเสร็จแล้ว เรามาคุยกันเรื่องสิ่งที่ต้องหากันดีกว่า โดยถ้าคุณได้ดูคลิปเก่าของผมเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าต้องหาตรงในเข็มทิศหรือเพชร วิธีการหาเพชรใน map ก็เปิด map ขึ้นมาดู บางทีคุณจะเห็นอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมๆหรือแบบที่มันดูโล่งๆแปลกๆ ก็เดินไปได้เลยครับ อาจจะมีเพชรอยู่ อ๋อใช่ ผมมี trick อยู่ trick หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น bug แหละ นั่นก็คือตอนที่คุณกดคลิกขวาแล้วเลื่อนมองหาไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีมันก็อาจจะขึ้นมาว่าเป็น point of interest แบบนี้ก็คือเป็นเพชรไปได้แน่นอน แต่ bug นี้มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง ผมยังหาที่มาที่ไปหรือวิธีการทำให้มันติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกใต้เมนต์ได้ครับ หลังจากที่เรามั่นใจว่าเก็บเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องจบภารกิจก็ได้ เราแค่ต้องให้หัวห้องเนี่ยกด abandon mission with squad เพราะว่า Super Credit ที่เก็บไปเนี่ยมันจะเข้าบัญชีเราทันที ไม่เหมือนกับ sample ที่ว่าต้องจบภารกิจก่อนมันถึงจะเข้า วิธีการฟาร์มก็มีประมาณนี้แหละครับ เฉลี่ยแล้วต่อรอบเนี่ยเราจะได้ประมาณ สี่สิบ Super Credit แบบไวที่สุดที่ผมทำเนี่ยก็จะเสร็จภารกิจภายใน สี่ นาที บวกลบคูณหารกันแล้วก็น่าจะได้ ห้าร้อย Super Credit ต่อชั่วโมง อืม โดยประมาณ แต่ในกรณีที่คุณไม่อยากฟาร์มแล้ว ผมแนะนำได้แค่ว่า อย่าไปซื้อไอ้สองอันแรก อ่า ให้ซื้อแพ็กสุดคุ้มที่ว่าเป็น สามร้อยหกสิบสี่ บาทเนี่ย ก็ถ้าคุณมีตังค์หน่อยก็ซื้อหลังสุดไปเลยก็ได้ ง่ายดี ก็ขอบคุณที่ดูคลิปผมนะครับ วิธีการฟาร์มก็มีเท่านี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ